สวัสดีรอบดึกชาว biker ทุกคนนะครับ เจอกันกับผมในช่วงนี้ก็จะดึกหน่อยนะขออภัยนะครับ ก็มารูปแบบของพอดแคสต์นะครับ ทุกคนช่วงนี้ก็อาจจะติดภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเลยทำให้การอัปเดตข้อมูลหรือว่าเรื่องราวต่างๆ แม้กระทั่งการทำคลิปเนี่ยก็เพิ่งที่จะสะดวกนะครับในรอบดึกใครที่ดูไม่ทันนะครับ ฟังไม่ทันในตอนนี้ก็รบกวนไปติดตามผมย้อนหลังได้นะครับ ในพรุ่งนี้มะรืนนี้กันนะครับFC สายดึกก็คงจะโอเคนะครับ ก็ติดตามกันได้แต่ใครนอนดึกไม่ได้ก็ค่อยว่ากันในพรุ่งนี้กันต่อเนาะทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของ Pedro Acosta นะครับกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเขานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาในครั้งหนึ่งนะครับ Pedro Acosta นั้นมีโอกาสที่ เกือบจะนะครับใช้คำว่าเกือบจะได้มาอยู่กับวาเลนติโน รอสซี่ครับ เกือบจะได้อยู่กับพ่อหมอ ใครที่ติดตามนักแข่งคนนี้มาหรือว่าติดตามพ่อหมอมาเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเขาทั้งคู่นั้นก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความสนิทกันในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ แม้ว่าจะเป็นสเปนกับอิตาลีนะฮะแต่หลายครั้งหลายคราวนะครับที่เปโดรเองก็มีโอกาสได้มาเรียกว่าลงสนามนะครับฝึกซ้อมหรือแม้กระทั่งลงแข่งขันในรายการ 100 กิโลเมตรนะครับที่มอโตแรนซ์ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของทางพ่อหมอเขาเนี่ยนั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่ามิตรภาพของทั้งคู่เนี่ยก็ เท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะคือมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมีมานะครับน่าจะประมาณสัก3ปีนะฮะ3ปี4ปีเท่าที่ดูมาเนี่ย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับที่นักแข่งที่เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่โดดเด่นและก็น่าสนใจนะครับใน MotoGP ยุคนี้ แล้วก็เป็นอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะครับที่แม้จะ retire ไปแล้วเนี่ยแต่บทบาทหน้าที่ต่างๆ เราก็ยังคงได้เห็นเขาอยู่ตลอดนะครับอย่างน้อยก็คือในส่วนของทางผู้บริหารทีมเจ้าของทีมนะฮะแม้ว่านานๆทีจะโผล่มา pit ของ VR46 สักทีเนี่ยเราได้เห็นนะครับนักแข่งใน 2 ยุคนี้นะครับยุคเก่ากับยุคใหม่เนี่ยก็มีความสนิทชิดเชื้อกันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันมันได้ฟังแล้วมันก็รู้สึกดีนะครับเปโดรก็เล่านะฮะว่า ในช่วงที่เขาคว้าแชมป์มาได้ 5 สนามคือจาก 10 สนามตอนที่อยู่โมโตทรีเนี่ย ก็คือปีแรกนะปี 2021 เนี่ย ตอนนั้นเขาเริ่มคิดแล้วนะฮะเริ่มคิดแล้วว่าสงสัยโมโตทรีเนี่ยมันจะไม่พอแล้วล่ะ คงจะต้องแบบว่าหาพื้นที่ไปพิสูจน์ตัวเองในรุ่นต่อไปนั่นก็คือรุ่นกลาง แต่ทีนี้ก็ยอมรับครับว่าคุยอยู่กับ 3 ทีมในตอนนั้นฮะ เป้าหมายที่จะขึ้นไปในโมโตทูเนี่ยมีอยู่ 3 ทีม ทีมแรกก็คือเป็น KTM ต้นสังกัดครับ ทีมที่ 2 ก็คือ Marc VDS ทีมที่ 3 ก็คือ VR46 แต่เอาทางใจของทางนักแข่งเนี่ยใจเข้าไปหารอสซี่นะฮะ ใจเขาเนี่ยอยากจะมาตรงนี้ แต่นะครับก็ในส่วนของทางผู้จัดการนะฮะที่ดูแลทุกสิ่งอย่างให้กับเขา หรือว่าเป็นสปอนเซอร์เป็นอะไรเนี่ย อันนี้มันจะอยู่ฝั่ง KTM ฮะ คือฝั่ง KTM เนี่ยจะดูแบบว่ามันจะโฟล์กว่าคือไม่ต้องอะไรมากมายมันก็แบบว่า เปโดก็เป็นเด็กสร้างของ KTM อยู่แล้วใช่ไหมครับสปอนเซอร์อะไรต่างๆก็ถือว่าอยู่ในตรงนี้อย่าง Alpinestars อย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะในตอนนั้นเนี่ยก็ เรียกว่ามันดูยุ่งยากไง นะครับยุ่งยากเปโดก็ออกมายอมรับครับว่า ก็รู้สึกว่า ใจมันก็เหมือนกับจะไปทางนั้นแหละนะฮะก็เกือบจะได้ร่วมงานกันแต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาติดปัญหาเรื่องของสปอนเซอร์ก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดนะครับก็ไม่ได้ร่วมงานกัน แต่นะครับก็ ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรที่จะมาขุ่นข้องหมองใจอะไรกันนะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าต่างคนก็ต่างมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน แล้วก็ได้เจอกันอยู่บ่อยๆในครั้งล่าสุดนะฮะที่ทาง เปโดบอกว่าก็มีโอกาสได้ไปลงสนามนะครับในโมโตแลนด์แล้วก็ได้คุยกันยาวก็คือช่วงนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาเองเนี่ย ก็เพิ่งผ่านการทดสอบรถแข่ง MotoGP ครั้งแรกฮะ จากครั้งแรกที่ได้จับ RC16 เนี่ย ก็มีโอกาสได้ไป ลงรายการ100 กิโลเมตรนะครับก็คือทุกคนที่ติดตามพ่อหมอก็จะได้เห็นนะว่ามันเป็นรายการที่รวบรวมเอาเหล่านักแข่งที่เป็นคนสนิทชิดเชื้อกันนั่นแหละนะทั้งสเปนทั้งอิตาลีนะครับส่วนมากจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็เอามาแข่งขัน เป็นรายการแทร็กฝุ่นกันนะฮะเป็นรายการแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า ซีเรียสอะไรมากมายนะครับเป็นการเน้นพบปะนะครับเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องน้องพี่ของคนที่เขารักเขาเคารพนับถือกันนะฮะเป็นประมาณนั้นนะครับก็จะมีนักแข่งสเปนนะครับหลายคนเลยทีเดียวละนะฮะไม่ใช่ว่าแต่มีแต่เพียงอิตาลีนะ สเปนนี่ก็น่าจะครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันแล้วก็เปโดรก็ไปรายการนี้มา2ครั้งเขาก็บอกว่าเนี่ย ก็ไปเห็นวิธีการทำงานของ วาเลนติโนนะครับก็รู้สึกว่าทึ่งนะครับที่พ่อหมอจัดการอะไรได้ยังไงกันบ้างแล้วก็วิธีการที่เขาเฟ้นหานักแข่งเนี่ย อันนี้ก็ทึ่งนะครับแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็ได้รับข้อแนะนำต่างๆ ก็บอกนะครับว่ารถมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ไงฮะก็คือขับแต่ Moto2 มาเนี่ย แล้วอยู่ๆก็ขึ้นมาขับ MotoGP เนี่ยมันแตกต่างมันเป็นอะไรยังไงกันแล้วก็ให้คำแนะนำหลายอย่างว่าอย่างนั้นครับเปโดบอกนะฮะเรื่องโดยอาทิเช่นเรื่องของยางนะครับเรื่องของยางมิชลินเพราะว่า Moto2 มันก็จะใช้ เป็นยางอีกประเภทหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับในส่วนของ พอขึ้นมาใน MotoGP ก็จะเป็นยางมิชลินอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยตอนนั้นเป็นดันลอปนะเป็นดันลอปยังพิลารี่ยังไม่มานะครับตอนที่เปโดขับอยู่เนี่ย ก็ให้คำแนะนำให้อะไรต่างๆเขาก็บอกว่าเนี่ยมันรู้สึกดีนะที่แบบว่ามีมิตรภาพนะครับที่ดีจากพ่อหมอในแบบนี้แหละนะครับรู้สึกว่ามันก็ดีที่เป็นไปในแบบนี้นะฮะ ทางพ่อหมอเองก็เคยออกมากล่าวคำชื่นชมนะครับเปโดเหมือนกันล่ะก็บอกว่าเนี่ยเด็กคนนี้มันเร็วจริงๆก็คือเขาคิดอยู่แล้วว่าจะสร้างความแตกต่างได้แต่เขาไม่คิดว่าจะเร็วแบบว่าจะใช้เวลาเนี่ยได้ไม่นานนะครับนั่นก็คือสิ่งที่พ่อหมอทึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะเห็นเหมือนกันครับว่า ลงเอยมันจะเป็นจุดลงเอยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็เลยตอนนั้นเลยเดาใจทางพ่อหมอว่าแหมคงใส่จะเห็นตัวเองหรือเปล่า ก็คือเห็นตัวเองตอนที่ตัวเองขึ้นมาเนี่ยตัวเองก็เหมือนก็เป็นยุคหนึ่งอะใช่ไหมฮะที่ถูกสื่อถูกคนนั้นคนนี้พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่า จะขึ้นมาสร้างความเปลี่ยนแปลงจะอะไรต่างๆมากมายอย่างเงี้ยนะฮะ พ่อหมอบอกว่าก็อยากจะรู้นะครับว่าหมอนี่จะเป็นยังไงในท้ายที่สุดแล้ว ก็นี่คือเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกคนได้เห็นใช่ไหมฮะว่าใครจะไปคิดแล้วฮะว่าเปโดรนั้นคิดจะไปจาก KTM ครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเรื่องของสปอนเซอร์นะ มันไม่ติดเรื่องของสปอน แล้วได้อยู่กับพ่อหมอจริงๆเนี่ย โอ้โหนะฮะ เขามีโอกาสจะได้ ขับรถดูคาติอยู่แล้ว หมายถึงว่า เส้นสายถ้าเกิดว่ามาในรุ่นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะถึงรุ่นใหญ่ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นถ้าไม่แตกคอกันก่อนนะหรือว่าไม่มีประเด็นอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงเกินไปเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะถูกผลักดันกันจนรวดเดียวมาจนถึงตรงนี้เลยนะฮะมาจนถึงMotoGP เลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันโหนะฮะน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า น่าสนใจอ่ะ คือทุกคนครับเวลาที่เราพูดถึงเปโดรในก่อนจะ สนามแรกจะมาถึงเนี่ย มันก็จะมีหลายกระแสนะครับกระแสที่อวยก็เยอะเหมือนกันอวยว่าโอ้เป็นระดับเทพแบบนั้นแบบนี้ก็คือมา MotoGP เนี่ยน่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมได้อย่างโดดเด่นเลยคงไม่ต้องรอนานอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ กับสายที่ไม่ได้อวยนะครับสายที่แบ่งรับแบ่งสู้นะครับจะอวยก็ไม่เชิง จะวิจารณ์หนักๆก็ไม่ใช่แต่ปืนประมาณว่าก็รอดูก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากมายนักเพราะว่าใน MotoGP ในยุคนี้ก็มีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นนะครับมีแต่เขี้ยวลากดินทั้งนั้นแหละ ดังนั้นนะฮะ ขึ้นมาในปีแรกเนี่ย แล้วไม่ได้อยู่ในทีมโรงงานด้วยนะฮะก็คืออยู่ในทีมรองแม้ว่าจะได้ใช้รถสเปคโรงงานก็จริงเนี่ยแต่ทีมรองมันก็คือทีมรองอยู่วันยังค่ำถูกไหมฮะมันจะไปเพียบพร้อมเหมือนกับทีมโรงงานมันก็คงไม่ใช่ 100% นะผมว่านะฮะ ดังนั้นนะครับก็ ความเห็นของเปโดรเนี่ยนะฮะก็ ไม่ให้หมายถึงว่าความเห็นของคนที่มองเปโดรเข้าไปเนี่ยก็จะมองเป็นประมาณนี้แหละว่าจะเป็นไปในยังไงกันบ้างนะครับแต่ จำได้ว่าเราเคยคุยกันนะฮะว่าผมก็ยังคิดในตอนนั้นนะว่าถ้าเปโดรจะทำผลงานได้ไม่ดีเนี่ยแฟนๆของเขาก็อย่าเพิ่งไป ตั้งแง่ตั้งง่ามอะไรมากมายนะจะต้องเข้าใจว่านี่คือปีแรกของเขาผมก็มักจะบอกเพราะว่าคนที่ชอบเปโดรเนี่ยมันเยอะนะฮะหลายๆคนตามมาจากโมโตทรีตามมาโมโตทูเนี่ย ก็บอกว่าจะใช้เวลาแป๊บเดียวอย่างนั้นอย่างนี้ไปผมก็บอกเคยจำได้ว่าเคยบอกไว้ว่าเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะกับการที่จะปรับตัวที่จะอะไรในรถแข่ง MotoGP นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือศักยภาพดูคติยังไงก็เป็นทีมที่เหนืออยู่แล้วล่ะนะฮะมาแบบเหนือๆนะฮะ KTM จะไปปาดหน้าแซงเนี่ยเป็นอะไรที่ก็เรียกว่ายังคงจะต้องลุ้นกันอีกยาวอยู่เหมือนกันละกว่าที่จะเกิด moment ตรงนี้ขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดเลยหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าเราได้เห็นความพร้อมของเปโดที่นี่ย้อนกลับมาว่าความพร้อมของดูคาติทีนี้ย้อนกลับมาว่าถ้าเปโดมาดิวกับทางดูคาติได้อันนี้พูดถึงเฉยๆนะครับมันคงไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในระยะอันใกล้นี้หรอก แต่หมายถึงว่าการเจรจากันต่างๆถ้ามันลงตัวตั้งแต่เมื่อ3ปี4ปีก่อนเนี่ย เราอาจจะได้เห็น การเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะมีโอกาสได้ลุ้นหัวแถวลุ้นตำแหน่งแชมป์ตำแหน่งอะไรต่างๆนี่มากกว่าตอนนี้ เพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าในนี้ KTM นั้นอยู่ในช่วงที่กำลังเพลี่ยงพล้ำฮะ ก็คือ โอกาสที่จะขึ้นมาต่อสู้เพื่อหัวแถวนั้นเนี่ยแทบที่จะไม่มีฮะ เพราะว่า ตอนนี้นอกจากดูคาติก็จะแข็งแกร่งยกทีมแล้วเนี่ย เรื่องของ RP เองก็มีบางสนามนะครับที่สอดแทรกขึ้นมาได้กลายเป็น KTM ต่างหากนะครับที่เรียกว่า drop ลงชัดเจนกลายเป็นเปโดรนะฮะที่ไม่สามารถจะทำผลงานได้ดีตั้งแต่ในวันเสาร์ในการ qualify ตามจริงต้องบอกว่าตั้งแต่รอบซ้อมเลยดีกว่าฮะ ปกติในเมื่อก่อนเนี่ยจะโอ้นะฮะแม่นยังกระจับวางเลยหมายความว่า หวังว่าจะเป็นยังไงใน รอบวันศุกร์วันเสาร์ตื่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็จะ ได้เห็นอีกแบบนึงไปใช่ไหมฮะแต่เปโดรเนี่ยเห็นไหมครับว่าหลังๆมาเนี่ยโอ้นะยากครับยากการ qualify บางทีต้องลุ้นอย่างหนักเลยนะฮะว่าจะผ่าน Q2 หรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ผ่านก็มี นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่า KTM นะครับกับความเป็นไปแต่ถ้า ย้อนกลับไปได้นะฮะแล้วเปโดรได้ขับรถดูคาติเนี่ย ผมเคยพูดหลายครั้งเหมือนกันนะว่า ผมไม่เชื่อนะฮะว่าเปโดรเนี่ยจะสร้างความแตกต่างจนได้ลุ้นแชมป์โลกได้อะไรต่างๆในตอนนั้นก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับผมแล้วก็คนที่เป็น FC ของเปโดรก็อาจจะไม่ค่อยชอบใจในบทวิจารณ์นี้ผมก็จำได้อยู่นะฮะว่าผมมองว่าในตอนนี้มันเสือสิงห์มันเยอะในส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องของรถครับก็คือต่อให้เป็นทีม support จากโรงงานนะฮะแบบว่าได้รับอะไรต่างๆนี่แบบว่าใกล้เคียงกันเนี่ยทีมรองมันก็คือทีมรองวันยังค่ำฮะ เลยมองว่าศักยภาพเนี่ยมันไม่น่าจะพอเมื่อวัดจากทุกสิ่งอย่างไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเปโดรไปดูคาติเนี่ยผมเคยพูดติดตลกไว้แล้วอันนี้ก็ 3-4 หนเหมือนกันว่า โอ้จะผมว่าน่าจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในตัวละครลุ้นแชมป์โลกเสียด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าไปดูคาตินะ แต่จะได้ลุ้นแบบห่างๆนะฮะจะให้ลุ้นแบบว่าคู่คี่สูสีนั่นก็อีกเรื่องนึงแต่มันน่าจะได้ลุ้นกว่านี้ไหมอะไรอย่างงี้ไง นะครับนั่นก็คือสิ่งที่แบบว่านักแข่งเขาออกมาเปิดเผยเราก็เฮ้ย มีดีลแบบนี้ขึ้นด้วยเหรอนะฮะ คือเพิ่งรู้นะเนี่ยอะไรเงี้ยก็ตกใจอยู่นะฮะก็ เราเข้าใจว่าโอเคนะครับเขาคงไปสนิทสนมกันเนี่ยไอ้ตรงนั้นเราจะเห็นกันบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้ว่าคิดลึกไปอะไรมาแต่พอทางเจ้าตัวนี้ออกมาพูดออกมาบอกเองเนี่ยโอ้นะฮะก็ถือว่า คิดย้อนไปมันก็น่าสนใจดีนะถ้ามันจะเกิด เรื่องราวในทำนองนี้ขึ้นแต่ก็เอาไม่เป็นไรครับเพราะว่าทั้งสองคนนะทั้งวาเล่และก็ทั้งเปโดรแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันนะแต่อย่างที่ทุกคนได้ทราบได้เห็นว่ามิตรภาพของพวกเขานั้นก่อตัวขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ คงจะยั่งยืนกันต่อไปแน่นอนนะฮะในปีหน้าเส้นทางของพวกเขาทั้งคู่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จเรียกว่าทั้งสองฝั่งนั่นแหละฮะก็ทาง VR46 ครับทีมของลอสซี่นะฮะก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าเจ้านักแข่งคนไหนยังไงแต่คาดว่าน่าจะเป็น คนเก่าที่ ประจำอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของดิกจิกดิกเจียนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นแฟรงกี้หรือว่าจะเป็นใครก็กำลังเจรจากันอยู่ในตอนนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ นั่นก็คือในส่วนของ การจะได้รับรถสเปคโรงงานด้วยนี่คือก้าวหนึ่งที่น่าสนใจของทาง VR46 ก็คือเป็นทีม support โรงงานแบบเต็มตัวนะฮะ จากที่หน้าที่นี้เป็นของพราแม็กไงพอพราแม็กไปยามาฮ่าก็เรียบร้อยนะครับก็เลยออกมาในแนวทางนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่านักแข่งเองก็จะได้แบบว่าเข้าถึงรถสเปคเดียวกันกับทีมโรงงานได้ก็อาจจะได้ลุ้นผลงานมากกว่าเดิมหรือเปล่าในส่วนของ Pedro Acosta นะครับก็นะฮะความสำเร็จของเขาหลังจากที่เป็นนักแข่งที่ผลงานดีที่สุดใน KTM ในตอนนี้ก็ถูกผลักดันให้ ขึ้น ไปทีมโรงงานในปีหน้านะครับก็ไปจับคู่แบรดบินเดอร์ แม้ว่ารถแม้อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะคุ้นเคยกันดีนะครับรถสเปคโรงงานเนี่ยแต่ทีมงานทีมช่างผมไม่มั่นใจครับว่าจะติดสอยห้อยตามกันไปได้กี่คน ในตรงนี้นะฮะรวมทั้งรายละเอียดต่างๆรายละเอียดอื่นๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งเราก็ยังไม่สามารถประเมินได้ 100% นะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ไม่ว่าจะเป็น VR46 ไม่ว่าจะเป็น Pedro Acosta อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับในตรงนี้นะฮะทุกคนนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะฮะไว้เจอกับผมใหม่ได้ในพรุ่งนี้ทุกคนราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ